ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง เรียกได้ว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ของเดือนมิถุนายนเริ่มต้นเดือนใหม่กันแล้วนะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะครับ ก็พี่ต่ายก็เฮงตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ ถูกเลขท้าย 3 ตัว 044 โอ้ <laughs> พอประทังหนี้ไปได้เป็นบางส่วนนะ คันนี้นะครับ เดี๋ยวทางทีมงานของ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเนี่ย จะมีการส่งมอบให้กับลูกค้าวันนี้ สีใหม่นะครับ เจ้าตัวเทาเอลบลูสสวยมากๆเลย ฟิล์มติดให้ลูกค้าเรียบร้อยบานหน้าเราเลือกเลย 60%นะครับ กรองรังสี UV ได้ดีแน่ๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเขาเนี่ย รุ่น 2.2 เกรด S นะครับ ได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ แผงรังผึ้งด้านหน้าใหม่แต่นะครับยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ที่เขาได้เพิ่มมานะครับในตัว MY 2025 ก็คือเจ้าตัวรีโมทรุ่นก่อนนะครับ MY 24 23 22 20 21 ลูกค้าจะได้เฉพาะเจ้าตัว central lock รอบนี้นะครับ Isuzu ใจป้ำให้รีโมทมาด้วย ว้าว <laughs> อ่ะคันนี้ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 657,000 บาทนะครับ 657,000 บาท รวมสีเทาเอลบลูสแล้วนะครับ รุ่นนี้เราจะได้ระบบความปลอดภัยอะไรจากเขาไปบ้าง รุ่นนี้นะครับมีเจ้าตัวเบรก ABS พร้อมระบบเสริมแรงดันน้ำมันเบรกให้นะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้ทำงานร่วมกับเจ้าตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับ 3.2 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราขับขี่นะครับ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย ด้านข้างนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยตัวนี้เป็นฟิล์ม 60%นะครับที่เราติดให้ลูกค้าเลือกได้นะ เอา 60%นะครับ เอาหน้า 60 ข้าง 70 หรือเอาหน้า 40 ข้าง 60 ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นฟิล์มของคาร์ดินอลจากอเมริกานั่นเอง ซึ่งเกรด S ตัวนี้นะครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดา คันนี้นะครับไม่ใช่ทรงเดิมบอกเลยว่ามีการแต่งทรงใหม่นะครับ ซึ่งแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ เปลี่ยนแค่ชุดรองเท้าแค่นี้ก็ดูหล่อแล้วนะครับสำหรับเจ้ารถ Isuzu อยากเห็นใช่ไหมว่า รถเดิมเขาเป็นแบบไหนอ่ะขออนุญาตแพนกล้องไปไกลๆนิดนึงนะครับ นูนนะครับ นี่เป็น original นะครับ เดิมจากโรงงานเลยเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยรถเดิมโรงงานเขาใช้เจ้าตัวล้อกระทะขนาด 15 นิ้วเบอร์ยาง 215 70 15 นะครับ แล้วก็มือเปิดท้ายเนี่ย แล้วก็มือเปิดประตูเนี่ย จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ที่เห็นเนี่ยใสๆคือยังไม่ได้ติดฟิล์มไฟเลี้ยวกระจกด้านข้างไม่มีนะครับจะอยู่ตรงแก้มด้านข้างแทน อันนี้คือเดิมจากโรงงานเดี๋ยวเราตัดมาตัวที่ไม่เดิมกันบ้างนะครับสีเดียวกันนะระหว่างเจ้าตัว4ประตูนะครับกับเจ้าตัวแคปตัวนี้ ตัว4ประตูนะครับไม่ใช่ตัว4ประตู ตัวแคปตัวนี้นะครับนี่ด้านหน้าเดี๋ยวพี่ต่ายยังไม่ได้ให้ดูเลย ด้านหน้านะครับตัวนี้เมื่อกี้มีสายเข้าตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะครับต้องเปิดโหมดเครื่องบินไว้ละนะครับเดี๋ยวจบคลิปค่อยว่ากัน คันนี้นะครับ จะติดในส่วนของตัว ล้อแม็กนะครับขนาด18นิ้วโดยแม็กเนี่ยจะเป็นทรงก้านโค้งโค้งออกนะแต่เราจริงสังเกตดูไหมว่าเฮ้ยมันไม่ล้นนะถึงมันโค้งออกนะครับตัวนี้ออฟจะเป็นบวกนะครับก็จะเป็นออฟ25ออฟเซ็ต25นะประมาณแล้วก็แม็กเนี่ยอยู่ประมาณ 8.0 หรือ 8.5 ประมาณนี้แหละเพราะเขาไม่ล้นเลยยางเป็นของคิริน เบอร์ยางเดี๋ยวไปตายให้ดู 2 4 5 4 5 18นะครับสำหรับเจ้าตัวเบอร์ยางเบอร์นี้อันนี้ลายยางเขาใส่สตั๊ดปรับเกลียวนะครับโหลด2นิ้วครอบคาลิเปอร์สีแดงนะครับแล้วก็ดุมล้อจะเป็นสีแดงนั่นเอง ด้านหน้าเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูล้นไหม เนี่ย เอ้ยไม่ล้นนะเอาจริงไม่ล้นเลย ไม่ล้นเลยไม่โดนข้อหาล้นนะครับอาจจะโดนข้อหาดัดแปลงสภาพ <laughs> ว่ากันไปว่ากันไปสมัครส่วนมากสเต็ปอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าไม่ล้นแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยไม่ได้แต่งแบบโหดจนเกินไปนะครับเอาแบบสวยๆแบบ กำลังได้กำลังได้นะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูล้อด้านหลังเขาด้านหลังเนี่ยใส่กล่องโหลดนะครับโหลด3นิ้วนะ เบอร์ยางเป็นยางเบอร์เดียวกันนะครับโดยปกติหน้าใช้เท่าไหร่หลังก็จะใช้เท่านั้นนะครับส่วนมากไม่ใช้เบอร์ยางต่างกันสามารถสลับกันได้4ล้อนะ เรามีตัว ดุมนะครับไม่ใช่ตัวดุมสิตัว ดัมเบรกนะครับส่วนมากเราก็จะมีการพ่นให้ลูกค้าใหม่ตอนที่เราติดตั้งเข้าไป นะก็ใช้สเปรย์ดำพ่นได้เลย ครอบน็อตล้อนะครับน็อตล้อสีแดงครอบ ดุมล้อก็จะเป็นสีแดงเช่นเดียวกัน JAYP Racing เจ็บเหรอ เดี๋ยวพี่ตาให้ดู มันมีออฟเขียนบอกไหม อยากรู้ว่าตัวนี้ออฟมันเท่าไหร่อันนี้จริงมันตัวดูที่กล่อง ใส่กล่องโหลด นี่ เห็นชุดกล่องอะไม่แดงๆอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู กล่องโหลด3นิ้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีกล้องขอโทษทีกล้องมองหลังมีมาให้นะครับสำหรับเจ้าตัว S ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้นะครับนี่พี่ต่ายให้ดู มีกล้องให้ นะครับหน้าจอกลางมีให้เช่นเดียวกันรุ่นที่ไม่มีกล้องก็คือเจ้าตัว Spark นะครับมีหน้าจอให้แต่ไม่มีกล้อง ตัวนี้นะครับไม่มีล็อกฝาท้ายให้ ตัวท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยโล่งๆคลีนๆ ส่วนเครื่องยนต์นะครับเราก็ทราบกันดีแล้วแหละว่าเจ้าตัวเครื่องยนต์เนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับก็คือเจ้าตัว 2.2 Max Force นั่นเองราคาเงินสดของเขานะครับจะอยู่ที่ 675,000 บาทนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.2 Max Force 2,200 cc นะครับตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรโอ้เรียกได้ว่าทั้งม้าทั้งบิดนี่มาเยอะเลยทีเดียว สวยนะ รุ่นนี้ใครอยากได้เกียร์ออโต้ก็มีใครอยากได้เกียร์ธรรมดาก็มีนะครับ เดี๋ยวไปต่ายเลือกหามุมถ่ายรูปก่อน โอ้โหถ่ายสวยทุกมุมเลยเว้ย เดี๋ยวเอามุมนี้สักมุมนะ นี่ ใครอยากดูภาพนิ่งแบบนี้ ถ่ายด้วย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปคือจะได้เสร็จทีเดียวนะครับ ถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย วับ ลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับก็โทรหาพี่ต่ายได้นะ 0850172902 นะครับทวนอีกรอบหนึ่ง 0850172902 นะครับแล้วก็ เพจนะครับก็จะเป็นต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเห็นหน้ากันนิดหนึ่งก่อนปิดคลิปนะครับก่อนที่สายจะเข้ามาอีก ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ